เรื่องราวนะครับของฟุตบอลเนี่ยก็ยังมีกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สนุกสนานสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโค้กคัพ 19 ปีนะครับเดินทางเข้าสู่รอบชิงไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในวันเสาร์นี้
ครับ อ่า
ติดตามได้เลยนะครับคู่ชิงในฝันที่คุณชนะบอกนะครับเมืองทองเจอกับบุรีรัมย์
ก็คือเมืองทองเจอกับบุรีรัมย์
รายการนี้เขาบอกเป็นรายการที่ต่อยอดและก็สร้างผลผลิตมากมายติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นไม่ว่าจะเป็นกวินนะครับธีรศิลป์แดงดานะครับ ธีรทรพวกนี้ผ่านโค้กคัพมาทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงผลผลิตของโค้กที่สร้างขึ้นมานะครับ
ปัจจุบันแฟนฟุตบอลชาวไทยได้เห็นความสำเร็จของนักฟุตบอลทีมชาติ ซึ่งทั้งหมดล้วนผ่านประสบการณ์จากการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโค้กคัพมาเกือบทั้งหมด ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ใช่เพียงระยะสั้น แต่ยังสามารถต่อยอดสู่อนาคตในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่เพียงการสร้างนักฟุตบอล แต่ยังมีการพัฒนาเติมเต็มความฝันอย่างต่อเนื่อง เพราะรากฐานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ทางบริษัทเนี่ยก็ อาจจะ สนับสนุนงบประมาณมากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้งบประมาณของเราเองเนี่ยเราก็ได้จำกัดนะครับเราก็ทำลักษณะของ การพัฒนาโดยเรามี sponsorship เข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็ในอนาคตนะครับก็ผมคิดว่าทางบริษัทเนี่ยก็ยังให้การสนับสนุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อพัฒนา ลีก บ้านเราเนี่ยให้แข็งแกร่งนะครับเพื่อไปสู่ทีมชาติแล้วก็ ลีกอาชีพของเด็กๆ
ไม่ใช่เพียงแค่นักฟุตบอล แต่ในมุมของผู้ฝึกสอนเอง ฟุตบอลโค้กคัพเปิดโอกาสให้โค้ชได้สรรหาและคัดเลือกเพชรเม็ดงามด้วยความเท่าเทียม ก่อนสร้างให้เกิดความสำเร็จทั้งในระดับทีมชาติและสโมสร
ดังนั้นเขาพัฒนามาจากโรงเรียนมาจาก academy จนมาถึงโค้กคัพเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะที่ผ่านเข้ามาตรงนี้มันมีศักยภาพดีแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดให้กับไม่ว่าจะเป็นทีมสโมสรเองหรือว่าทีมชาติเองเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต่อไปนี้มันจะมีตัวเลือกให้หลายๆสโมสรแล้วก็ทีมชาติ ได้สามารถหยิบได้จับได้ ผลักดันกันขึ้นมาเพื่อจะต่อยอดให้กับแต่ละสโมสรแล้วก็แต่ของทีมชาติด้วย
นอกจากนี้ฟุตบอลโค้กคัพได้สร้างประสบการณ์สุดพิเศษที่แตกต่างจากรายการอื่นๆ คือการพานักเตะลัดฟ้าสัมผัสกับประสบการณ์ในทีมฟุตบอลระดับโลก ประสบการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาตนเองเช่นกัน
มันก็ค่อนข้างที่จะต่างกับฟุตบอลรายการอื่นๆสักนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าทีมไหนที่ได้แชมป์เนี่ย ทางโค้กเองเนี่ยก็จะพาไปต่างประเทศ ซึ่งตรงนั้นเด็กทุกคนอยากไปแล้วก็คือมันไปเหมือนเปิดประสบการณ์ไปเหมือนเปิดโลกกว้างที่เด็กบางคนไม่เคยไปอย่างตอนที่ผมได้แชมป์กับโค้กตอนครั้งที่13เนี่ย ก็เหมือนโค้กก็ พาไปบราซิลซึ่งบราซิลก็เป็น เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องฟุตบอลแล้วก็ คือมันก็เป็นหนึ่ง ในการจุดประกายที่ทำให้ผมอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากขึ้นครับผม
เชื่อว่าในอนาคตฟุตบอลโค้กคัพจะสร้างประสบการณ์ดีๆให้นักฟุตบอลผู้มีความฝันอย่างไม่รู้จบ พร้อมสร้างนักฟุตบอลอาชีพประดับวงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่อง วิรวิทย์ เจริญเชื้อ ข่าว ThairathTV รายงาน